สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงไก่ชนนะครับสำหรับ ชาวไก่ชนพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูไก่ที่เลี้ยงด้วยข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวเปลือกผสมกันนะการที่ไก่กินข้าวโพดนะครับผสมกับข้าวเปลือกมันก็จะช่วยให้การเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนค่าอาหารในการเลี้ยงนะครับแต่การฝึกไก่ให้กินข้าวโพดนะครับมันก็ต้องฝึกตั้งแต่ เล็กๆนะครับไก่ก็จะปรับตัวนะแล้วก็กินอาหารที่มีข้าวโพดเป็นส่วนผสมได้ดีนะครับก็ต้องฝึกกันแต่เล็กๆเลยนะครับผมการฝึกให้กินข้าวโพดก็ไม่ยากนะครับ ค่อยๆผสมตั้งแต่ไก่ยังเล็กนะครับให้กินข้าวโพดสีนะครับข้าวโพดบดเม็ดเล็กๆนะครับผสมกับหัวอาหารนะครับอาหารที่เราให้ลูกไก่กินนะครับแล้วพอโตมาสัก3 เดือนนะครับไก่ไซส์โตนะครับ2 เดือนกว่าๆหรือ3 เดือนนะครับไก่เริ่มโตก็เริ่มฝึกนะครับหรือจะฝึกให้กินตั้งแต่2 เดือนแรกนะครับ เพราะว่าเม็ดข้าวโพดมันก็จะมี เม็ดเล็กๆผสมอยู่แล้วนะครับไก่มันก็จะเลือกกินเองนะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับนำไปประยุกต์ใช้ ให้การเลี้ยงไก่ของเรานะครับลดต้นทุนนะครับช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลองดูกันครับ ครับนอกจากข้าวโพดเราก็จะมีหัวอาหารหมูนะครับชนิด 18% นะครับ สูตรของผมนะครับที่ให้กินวันนี้ก็จะมีข้าวโพด5ถ้วยเนี่ย5ถ้วยแล้วก็อาหารหมู นะครับ2ถ้วยนะครับ ผสมกันนะครับเพื่อให้ไก่กินนะครับ คืออัตราส่วนเท่ากันนะครับใส่ไซส์ถ้วยไซส์ไหนหรือว่าภาชนะแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะครับผมก็จะใช้ข้าวเปลือกนะครับ5อัตราส่วนเหมือนกันนะครับ5ถ้วยนะครับ ลองดูครับ นะครับก็ถ้วยประมาณนี้นะครับใส่5ถ้วยนะครับผม โอเคนะครับครบ5ถ้วยนะครับ แล้วก็คลุกครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ อาหารหมูนะครับเมื่อไก่โตขึ้นนะครับ ก็ให้กินบ้างนะครับคลุกผสมกันบ้างนะครับแต่ไม่ให้กินเยอะนะครับเพราะถ้ากินเยอะเกินไปก็จะทำให้ไก่กระดูก อ่อนแข้งขาอ่อนนะครับมันก็จะทำให้สุขภาพของไก่นะครับอ้วนจนเกินไปนะครับและไม่เหมาะกับไก่ชนนะครับแต่ถ้าเป็นไก่เนื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราเลี้ยงให้อ้วนนะครับมันจะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเยอะนะครับแต่สำหรับไก่ชนเราก็จะเน้นไปที่ นะครับข้าวเปลือกกับข้าวโพดนะครับเป็นหลักนะครับ เพื่อให้ไก่กินเป็นประจำนะครับแล้วก็เสริมด้วยพวกผักนะครับแตงนะครับผมก็จะแค่ให้กินแตงแล้วก็ที่ฟาร์มนะครับเลี้ยงแหนแดงไว้นะครับผมก็จะเอาแหนแดงมาให้ไก่กินนะครับสลับกันเป็นประจำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้อาหารไก่แล้วครับติดตามกันครับผม มา สำหรับการให้อาหารนะครับ การให้อาหารไก่ที่ดีนะครับ ควรให้เป็นเวลานะครับ ตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆนี่ก็ อย่าเพิ่งให้อาหารไก่นะครับ ถ้าเป็นสูตรที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ ผมก็จะให้ไก่ตื่นขึ้นมานะครับ ตื่นขึ้นมาทั้งเล้านะครับ แล้วก็สายสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นการกินของไก่นะครับ เพราะถ้าเช้าๆมากๆให้ไก่กินบางทีมันก็กินอาหารนั้นไม่ค่อยดีนะครับแต่สำหรับไก่ที่ปล่อยเลี้ยงนะครับ ก็ควรจะมีอาหารให้ไก่กินนะครับ ไม่ต้องเต็มกระเพาะนะครับ ให้มันไก่ได้กินอาหารตอนเช้าบ้างนะครับ เพื่อมีกำลังในการออกไปคุ้ยเขี่ยอาหารกินพวกแมลงกินหนอนกินไส้เดือนนะครับ ตามธรรมชาติ แต่ถ้าว่าไม่ให้เลยนะครับ ไก่มันก็จะ ไม่มีแรงนะครับ ก็เหมือนคนนั่นแหละครับ ไม่ได้กินข้าวไปทำงานมันก็เหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการกระตุ้นให้ไก่มันได้มีกำลังในการออกไปหากินบ้างนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ก็ให้อีกมื้อหนึ่งนะครับ ไก่ก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ การเลี้ยงไก่นะครับ มันก็ควรจะประหยัดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ สูตรอาหารก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายอย่างนะอาจจะใช้ปลายข้าวนะครับ หรืออาจจะใช้ ข้าวต้มสุกนะครับ หรืออาจจะใช้ลำนะครับ อาจจะใช้ต้นกล้วยหยวกกล้วยนะครับ หรืออาจจะใช้กระถินหรือใบไม้พืชต่างๆนะครับ เอามาผสมต้มหรือคลุกเคล้าให้ไก่กินนะครับ ส่วนที่สวนนะครับ ผมก็จะใช้แหนแดงนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับ สลับกับหญ้าหวานนะครับ ให้กินนะครับ ให้ไก่กินเป็นประจำนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าไก่อ้วนท้วนสมบูรณ์ในคลิปนะครับ ไซส์นี้นะครับ อีก สัก3 เดือนก็ได้ใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้เด็ดนะครับ ขัดไปแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ